เปลี่ยนผิวเสียให้เป็นผิวสวยด้วยแปรงอาบน้ำไฟฟ้า Romi ตัวนี้กันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ผิวดีๆนะคะ แนะนำเป็นแปรงอาบน้ำไฟฟ้าตัวนี้เลยค่ะ มี 6 หัวให้เลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวขัดผิว หัวขัดส้นเท้า หัวซิลิโคน หัวแปรงขนสั้น หัวแปรงขนยาว หัวนวดนะคะ การใช้งานก็คือง่ายมากๆนะคะ เปิดปิดด้วยปุ่มเดียวเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบอยากจะมีผิวสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากผิวดำด้านผิวไม่สม่ำเสมอ หรือว่าผิวมีจุดด่างดำนะคะ สามารถใช้แปรงตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวแปรงนะคะก็คือถึงน้องจะดูแบบหมุนเร็วหมุนแรงแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ทำร้ายผิวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีระบบกันน้ำ IPX7 นะคะ สามารถใช้อาบน้ำได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าชาร์จแบตใช้งานก็คือชาร์จครั้งหนึ่งก็จะใช้งานได้กันยาวๆไปเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดตะกร้าได้เลยค่ะ หรือว่าสงสัยข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ ตัวแปรงนะคะจะมี2สีนะคะ จะมีตัวสีเหลืองแล้วก็ตัวสีน้ำเงินนะคะ